สวัสดีครับน้องๆชาวแอดแก๊งห้าแปดนะครับพี่เอ๋นะครับจากสถาบันกวดวิชา We By The Brain นะครับวันนี้พี่ก็จะมีเคล็ดลับดีๆกับการเตรียมตัวสอบ admission มาฝากน้องๆนะครับสำหรับคำถามที่ถามมาเยอะมากเลยนะครับว่าในคณิตศาสตร์เนี่ยบทไหนออกข้อสอบเยอะคือพี่อยากจะบอกว่าจริงๆก็ต้องอ่านทุกบทนะครับเพราะว่าข้อสอบมันก็ออกทุกบทน้องเพียงแต่ว่าถ้าจะถามว่าบทไหนที่จะทุ่มเวลาให้มันแล้วมันจะได้ผลออกมาเนี่ยดีก็ต้องเป็นบทที่มีขนาดใหญ่ก็คือหนึ่งเลยคือสถิตินะครับสองเลยก็คือความสัมพันธ์ฟังก์ชันสามบทตรีโกณสี่บทลำดับอนุกรมนะครับห้าแคลคูลัสครับแล้วก็หกก็คือเรื่องของวิธีนับและความน่าจะเป็นหกบทนี้เป็นหกบทสำคัญซึ่งออกข้อสอบใน PAT หนึ่งค่อนข้างเยอะนะครับคราวนี้มันจะมีบทอีกประเภทหนึ่งน้องก็คือบทที่ออกข้อสอบง่ายซึ่งเราต้องได้คะแนนกับมันแน่นอนนะครับออกข้อสอบไม่ยากมากนักก็หนีไม่พ้นบทที่หนึ่งเลยก็คือสถิติแสดงว่าสถิติเนี่ยทั้งเป็นบทใหญ่แล้วออกข้อสอบง่ายด้วยนะครับบทที่สองก็คือบทของตรรกศาสตร์นะครับออกก็ทุกครั้งก็ประมาณสองข้อใน PAT หนึ่งนะครับแต่ว่ามันก็โอเคอ่ะออกไม่เคยยากเลยนะครับถัดมาก็บทที่สามก็คือเรื่องของกำหนดการเชิงเส้นนะครับบทที่สี่ก็คือเรื่องของ Expo Log นั่นเองนะครับก็คือบทในสองกลุ่มที่พี่พูดถึงก็คือบทที่ออกข้อสอบเยอะบทที่ออกข้อสอบง่ายบทนี้นะครับก็จะเป็นไกด์นำทางถ้าเกิดว่าน้องสามารถทำบทเหล่านี้ได้เนี่ยนะครับก็มีคะแนนที่เป็นพื้นรองไว้ละเรียบร้อยประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เหลือบทอื่นๆอย่าไปละเลยนะครับเพราะทุกบทจริงๆแล้วมีความสำคัญนะครับก็คือถ้าพูดถึงการศึกษาเหมือนการเดินทางเนี่ยตอนนี้น้องม หกก็เหมือนกับว่าเป็นช่วงสุดท้ายของการเดินทางแล้วเมื่อเรามองเห็นเป้าหมายเราต้องวิ่งเข้าใส่อย่างสุดแรงนะครับมีกำลังเท่าไหร่ทุ่มเทไปให้เต็มที่เลยเพราะว่าเราต้องการความชัวร์ความมั่นใจว่าเราจะเข้าเส้นชัยเป็นคนแรกๆนะครับอยู่หน้าห้องสอบน้องไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่าความกลัวกับความกังวลเนี่ยมันจะทำให้ความสามารถของเราลดลงอยู่ในห้องสอบใจเย็นๆน้องค่อยๆทำไปทีละข้อสองข้อนะครับเจอข้อยากข้ามไปก่อนได้นะครับทำให้ดีที่สุดนะครับและอย่างหนึ่งเลยที่พี่จะแนะนำก็คือ เวลาอยู่ในห้องสอบนะครับเจอข้อสอบยากอย่าตื่นเต้นอย่าตื่นตระหนกนะครับให้คิดซะว่าคนที่เก่งพอๆกับเราหรือเก่งเท่าเราก็คงทำไม่ได้เยอะหรอกนะครับมันก็เป็นกำลังใจให้เรานะขวัญกำลังใจอย่าเสียนะครับค่อยๆทำทำให้ดีที่สุดก็ขอให้น้องทุกคนโชคดีในการสอบนะครับพี่เอกก็ขอฝากเทคนิคดีๆไว้แค่นี้นะครับขอบคุณครับ